ดูข้างๆนะครับโหยังกระพาแบบหล่อโบราณเก่าเลยอะ โหนี่ถ้าแบบไม่มีกล่องมานี่ผมก็ ค่อนข้างแบบค่อนข้างเหมือนเลยนะฮะเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องส่องพระ Channel ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมมีเหรียญหล่อย้อนยุครุ่นสองของหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับมาชมกันนะ เหรียญหล่อรุ่นนี้นะครับจัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับวันที่เจ็ดมกราคม โอเคนะครับผมจะให้ดูโดยรวมนะครับ นี่ ค่อนข้างสวยนะครับนี่เป็นเหรียญหล่อแบบ ค่อนข้างสวยเลยอะ รุ่นแรกนี่ก็หลักแสนหลักแสนนะฮะหลายแสน อันนี้ก็เป็นย้อนยุคนะครับไม่ทันหลวงพ่อทานะ นี่มีโค้ดด้วยนะครับตรงนี้เห็นไหมฮะ ผมชี้ดู ตัวนี้นะ เห็นไหมฮะ ดูฐานดูข้างๆนะครับโหยังกระพาแบบหล่อโบราณเก่าเลยอะ โหนี่ถ้าแบบไม่มีกล่องมานี่ผมก็ ค่อนข้างแบบค่อนข้างเหมือนเลยนะฮะเนี่ย ดูนี่ฮะมีความย่นของโลหะมีอะไรเงี้ยโหแบบใช้ได้เลย โดยส่วนตัวนะครับเหรียญรุ่นเนี้ย ผมจะพูดถึงราคานะครับอันนี้ผมพูดจากประสบการณ์ที่ผมเคยได้ปล่อยนะครับ ราคากลางราคาปัจจุบันที่พื้นที่ปล่อยเท่าไหร่เนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับ แต่ที่ผมเคยปล่อยนะครับราคาสามร้อยนะฮะพร้อมกล่องแบบเนี้ย นี่เคยปล่อยได้สามร้อยนะครับราคาจริงอาจจะเล่นกันมากกว่าหรืออาจจะไม่เล่นเลยก็อันเนี้ยผมตอบไม่ได้นะครับอันนี้ผมบอกจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเคยปล่อยแล้วมีคนเช่านะอันนี้คือประสบการณ์ตรง เป็นเหรียญหล่อที่น่าสะสมนะครับหลวงพ่อทาเนี่ยเป็นพระเกจิที่ผมนับถือมากนะฮะ ผมชอบมากด้วยคือเป็นพระที่แบบมีอภิญญาจริงนะฮะมีพุทธอาคมของจริงนะครับ ลองศึกษาประวัติหลวงพ่อทาดูนะครับไม่ธรรมดาเลยเป็นพระที่แบบ นักเล่นเนี่ยใฝ่ฝันกันนะฮะ ผมก็อีกคนที่แบบชอบมากเลยถ้าผมมีนี่ผมก็จะ จะ จะรักษาให้ดีเลยนะฮะเผอิญผมไม่มีวาสนาเนาะก็คงต้องเก็บรุ่นย้อนยุคอะไรเงี้ยไปก่อนนะฮะ โดยรวมรุ่นนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับความสวยราคา ทุกอย่างโอเคเลยนะฮะ ถือว่าน่าสะสมนะครับ เหมือนเดิมครับพี่ๆเพื่อนๆถ้าดูแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะมาทำคลิปลงให้ความรู้อีกนะครับสวัสดีครับ